มาครับเจอเรียวตะโนหนึ่งของประเทศไทยครับผม แล้วกูมาเจอเหี้ยอะไรตึงๆวะเนี่ย
เจอนะ
เรียวตะโนหนึ่ง
ไหลหักนี่10 ล้าน
เนี่ยอัดคลิปอยู่
พี่จริงครับขอถามเรื่องกฎหมายครับไหลหักนี้มันเรียก10 ล้านได้เลยเหรอ
ฮะ
ไหลหักอะทำคนอื่นไหลหัก
ทำอะไรร่างกายอะ อะไรเออใช่
ถึง10 ล้านเหรอ
ไม่ถึง
แต่กูต้องใส่
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
กู ถึงจะใส่เหล็ก ถ้ากูใส่เหล้ากูถึงใส่เหล็กนะ
แล้วผมทำร้ายร่างกายแบบเขาไม่รู้ตัว
และชีวิตอาหารกูจบนะ
เฮ้ยมึงมาบ่นเหี้ยอะไรรอบตอนที่กูถ่ายคลิปวะเนี่ยฮัลโหล
แบบ
คลิปเลยหนังโป๊
ฮัลโหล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 
เฮ้ยสวย
ซาชิเต้
มาวินกลับแล้วนะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ง่ายๆ สวยครับพี่ สวยครับพี่
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เรียวตะโนหนึ่งเขาไม่ธรรมดา แม่มันอยู่ตรงกลางวงได้ไงวะ
何やってんだ。これが王者の実力だ。
แล้วกูตกไม่ได้ด้วยไงประเด็น
10年早いわ。
อ้าวเหี้ย มือแป๊บเดียว เชี่ย rebound ไม่ได้ เมื่อไหร่กูจะแปลงร่างวะเนี่ยกูได้แปลงกูได้ rebound ได้ โอ้โหจบแล้วเหี้ย เฮ้ยไม่ถึง
ナイスパス。カモンカモン。
สวยว่ะ สแต็กโคตรคมเลยเรียวตะ โทษทีขอโทษขอโทษเหม่อหน่อย ไอ้จุนตัวแม่งใหญ่แม่งบังมองไม่เห็น
Come on, come on。
ไอ้มันจะมีโลโก้ทีมบาสด้วยเหรอ
เอาจริงดิ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
มันอะไรมันจะกลายเป็นเสือร้ายท้ายบ้านไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาจริงดิ
เฮ้ย กระเด็นอะไรเนี่ย เฮ้ยสวยสวยสวย โอ้ด่ามัน rebound โหดจังวะ เจ็ดแม่ ไม่ rebound เลยเนี่ย ไม่เล่น กูเพิ่งตอบไปเมื่อกี้นี้เนี่ย
ก็ไม่ได้ยินน่ะ
มันเจ็บเข่า
เป็นไรเก็บเข่าอ่ะ
ทำอะไรสถิติแต่ปั้นใหม่
พิการ คือ
ที่มันแตะห่วงได้
อ๋อฮะ
เออ
ถึงนี่
แล้วไงต่อ
แค่นั้นแหละมันเลยเจ็บเข่า
แล้วก็ลงมาเลยเจ็บเลย
เออ
และกูไม่ได้โดดแค่ครั้งเดียวนะกูโหลดหลายครั้งไอ้ควาย
全力でお前らを倒す。
กูโดดหลายรอบ
ナイスパス。
เดี๋ยวนะมันโดดใส่รองเท้าเฮีย
ここパス。
ฮะ
ใส่รองเท้าเฮียอะไร
รองเท้าวิ่งไง
ฮะ
Come on, come on。
รองเท้าวิ่ง
วันไหน
เมื่อวานนี้ไงกูบอกอยู่เมื่อวานมึงไม่ฟังวะ
เอานึกว่าวันนี้ เอาคุณนึกว่าวันนี้
rebound ได้แล้ววะ
10年早いわ。
rebound
リバウンド桜木。
สวยลงเลย
Come on, come on。
สวยพี่ สวยครับพี่ เข้าห่วงเลยดื้อๆมากี่ไม่ advance แล้วเนี่ย เชี่ยตก100 เมตรอยู่แล้ว เรนซอยโซชัดๆเนี่ย
どうしやすやすとダンクなどさせると思うなよ。俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ที่บอลเบา
ถือว่าไอจุนกับไอมากิมันเสีย
อะไร
อันติแล้วกันนะครับอุ้ยเฮียโล่งเฉย
面白い。
ได้ rebound 2ลูกซากุเฮียอะไร rebound 2ลูกอะ
เชี่ยบอลเฮียด่ะ
แล้ว rebound นี่แหละ
บอลอะไรด่ะ
จบไปแล้วครับเรียวตะโนหนึ่งประเทศไทย
บอลอะไรด่ะ